สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ดูเหมือนว่าใกล้ถึงเวลาปรับโฉมครั้งใหม่ของ Toyota Camry เพราะในตัวถังปัจจุบันนั้นได้เปิดตัวในตลาดโลกมาตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบัน โดยที่ Toyota Camry Generation ต่อไปมีความเป็นไปได้อย่างมากที่จะได้แรงบันดาลใจจาก Crown รุ่นใหม่ โดยเฉพาะการหยิบยกดีไซน์ของ Crown Sport Concept มาใช้งาน และคาดว่าจะมีการเปิดตัวในระหว่างปี 2023 ถึงปี 2024 นี้ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันหน้าตาได้อย่างชัดเจน แต่มีความเป็นไปได้ที่จะอยู่บนพื้นฐานของมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดหรือปลั๊กอินไฮบริด และล่าสุดสื่อต่างประเทศได้นำเสนอการออกแบบภายนอกของ Toyota Camry โดยหยิบยกหน้าตา Crown รุ่นใหม่มาใส่ในตัวถัง Camry ซึ่งเป็นภาพ render ในจินตนาการ ยังไม่เกี่ยวข้องกับ Toyota แต่อย่างใด ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันดีว่า Camry รุ่นต่อไปจะมาบนสถาปัตยกรรม Toyota TNGA-K และเบื้องต้นมีรายงานว่า Toyota อาจจะขยายระยะฐานล้อเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสาร โดยในแง่ของระบบส่งกำลังนั้น สื่อยานยนต์ในต่างประเทศรายงานว่า Toyota จะทิ้งเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตร แบบในโฉมปัจจุบัน และทดแทนด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ ขนาด 2.4 ลิตรใหม่ ที่ให้กำลังประมาณ 265 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร แต่สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้านั้นยังไม่ได้ระบุชัดเจนในตอนนี้ และในปี 2021 ที่ผ่านมา Toyota Camry มียอดขายในออสเตรเลียประมาณ 13,100 คัน ซึ่งกลายเป็นรถยนต์ขนาดกลางที่มียอดขายสูงสุด โดยทำยอดขายได้ 681,000 คันทั่วโลก รวมถึง 313,800 คันในสหรัฐอเมริกา ส่วนในประเทศไทยนั้นได้ปล่อยโฉม Toyota Camry 2022 Minor Change เมื่อปี 2021 ที่ผ่านมา ส่วน All New Toyota Camry โฉมใหม่นั้น หลังจากเปิดตัวในตลาดออสเตรเลียและสหรัฐอเมริกาแล้ว มีโอกาสมากที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย อย่างไรก็ตามเราคงต้องติดตามกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ